ตะกี้ม่านมูลี่ไม้ไผ่เชียงใหม่เนาะส่วนอันนี้
ค่ะ
เป็นเป็นเพจใหม่ม่านมูลี่
กันแดดกันฝนค่ะอ๋อนี่ก็มีคนโดนแล้วเหรอคะ
กระดาษกันฝน นี่ครับ อันนี้โดนครับ
อันนี้อันใหม่ก็โดนแล้ว
ใช่ครับอันนี้คุณพุทธเชษฐ์เอ้ยพุทธเชษฐ์
อ๋อ นี่เลยเคยแกล้งทักไปเลยค่ะ
ก็คือเป็นเจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกันสามเพจนี่เจ้าเดียวกันค่ะ
เจ้าเดียวกันครับ ที่ที่รู้ว่าเจ้าเดียวกันเพราะ
เบอร์โทรศัพท์ด้วยชื่อด้วย
เพราะชื่อ ทั้งชื่อทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ สลิปโอนเงิน สลิปโอนเงินก็เป็นเป็นคนเดิม
เลขบัญชีคนรับเงินคือคนเดิม
ครับผมคนเดิม
ชื่อเขาใช้ชื่อเขาเลย
จำเลยของผมนี่เอง นี่แหละครับ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย แล้วก็ ในในคดีที่ผมฟ้องไปแล้วสองคดีอ่ะมันมีคดีหนึ่งอ่ะที่ผม
พี่ยืน พี่ทนายยืนยืนหันหน้าทางนี้อ่า
อ๋อ มีคดีหนึ่งอ่ะที่ที่ไต่สวนมูลฟ้องเรียบร้อยแล้วแล้วก็ศาลสั่งมีมูลแล้วเนาะประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเขาไม่ใช่ว่าเขาทำแสบกับ ลูกค้าอย่างเดียวนะ
เฉพาะลูกค้าอย่างเดียวนะกับทนาย
กับทนาย
ทนายทนายถอน
กับทนาย
โกงเงินทนาย
กองเงินทนาย
ทนายเขาก็ถอนตัวไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ทนายของเขาที่บอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะที่ว่าจะมา
กว่าขวางให้เขา
เพราะเท่าที่เขาแจ้งผมมาว่าเขาเขาขอถอนตัวเพราะว่านัดแล้วไม่เป็นนัดอะไรเงี้ยแล้วก็เงินก็ไม่ได้รับอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
สู้กับ
จะเอาเอกสารว่าจะมาสู้คดีก็ ไม่ให้เขา นัดหลายหลายรอบแล้วประมาณนี้ครับ ซึ่งผมก็เข้าใจได้เพราะอาชีพทนายด้วยกันเองอ่ะเขาก็ไม่รู้หรอกว่า ลูกความอ่ะเขาผิดจริงหรือไม่ผิดอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น
ขอบคุณครับ
ครับผม
เป็น